สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เราอยู่กับชายบ้านนา <laughs> ทีมงานโท 1ครับจันชูครับ เป็นอะไร เป็นอะไรจันชาย เออ โอ้ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ถอยเลยถอยเลย เออไม่ไหวไม่ไหวเออ <laughs> ชู ชู ไม่ไหว ดันนี่ก่อน <laughs> รถไม่มีแรง เลย โอ้ ฮู้ ไปยังไงวะเนี่ย ปล่อยคาดไม่ได้วะเหยียบแต่คาดวะ <laughs> เอา ดำเลยนะ เดี๋ยว เนี่ยมาดำตรงนี้ ลงก่อน <laughs> ดำทางเขาเนี่ยนะ โอ้ยจัดชายดิ เอออีกอีก เลยไปเลยไปเลย เออ ดำเลย เฮ้ย ดำทาง ไปเลยไปเลยนู่นแหละ ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย โอ้ ดินเปียกครับหนัก เขาจะไปยังไงนะทีเนี้ย ไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเออ แล้วก็ถอยมานี่นะ เดินหน้าก่อนแล้วก็ถอยมานี่ไปนู่น โอ้ขับรถไป
ได้แกเรียนแบบ
<laughs> เดินหน้าไปไม่ได้หรอก เดินหน้าไป เดินไปอีก ไปเดินไปเดินไปเดินหน้าไป เออพอพอพอ ทำเล่นนะ ชูมันทำเล่นน่ะเอ้ย ชายทำเล่น <laughs> โอ้ ถอยถอย เดี๋ยวเขาไปเอารถอยู่ถอยมา ถอยมา เออพอพอเดินหน้าไป เออถอยถอย <laughs> ยกน้ำก่อนวะ เฮ้ย รถมาแล้วรถมาแล้วขึ้นขึ้น ชูมาแล้วจานชูมาแล้ว เอ๊ะบอกให้ลงไปตรงนี้เลยไหม ลงได้อยู่แล้วเนี่ย โกยออกครับ ฉันชูปวดหัวกับจันชายครับชอยช้างเหมือนกันชูชาย สู้สุดใจ กี่เที่ยวละ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้นับ เอ๊ะบอกให้เดินหน้าไปเลย เป็นไร อู้จะจมอะไร หนังเหนียวอยู่แล้วคันเนี้ย เดี๋ยวให้จันชูทำทางก่อน
มันตู้
เนี่ย ดันตูนิดนึง มันตูคือไม่ไป โอ้ดึงถอยหลังเลยเว้ย อ่ะไปไป ไป ถอยหลัง <laughs> คิดเธอแบบไหนเขาทำแบบไหนบ้าเดี๋ยวชนรถเขา <laughs> ถอยไป โอ้ยเดินหน้าก่อนว่ะเดินหน้านิดหนึ่งก่อนว่ะ โอ้ <laughs> นี่จะดันพอได้แล้วได้แล้วพอไปถอยไป เสียเวลา ถอยไปถอยไป ฮู้ เห็นคาดเว้ย <laughs> อีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นกับเขากัน